จริงๆศาสตร์พระราชาเนี่ยคือหัวใจ เป้าหมายของประเทศเนี่ยและเป้าหมายของโลกเนี่ยคือคำว่า sustainable agriculture เกษตรกรรมยั่งยืนนะครับหลายคนเนี่ย ไม่เข้าใจถึงสิ่งเหล่านี้ว่าโดยแท้ที่จริงไม่ว่าจะเป็นองค์การสหประชาชาตินะครับหรือว่า องค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติเนี่ยซึ่งเรามีความร่วมมือใกล้ชิดกันเนี่ย ก็ตั้งเป้าหมาย ในเรื่องของ เกษตรกรรมยั่งยืนครับ เรื่องของเกษตรปลอดภัยเรื่องของเกษตรอินทรีย์ แต่ทั้งหมดเนี่ยอยู่บนฐานที่ในหลวงพระองค์ท่านทรงสั่งสอนมานานแล้วนั่นคือศาสตร์พระราชา และวันนี้เนี่ย คณะกรรมการที่ผมเป็นประธานขับเคลื่อนเนี่ย คือคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนเกษตรกรรมยั่งยืนเนี่ยเรามีคณะทำงานคือคณะ ทำงานชุดเกษตรทฤษฎีใหม่เชื่อไหมครับว่าเราเสนอโครงการไปเนี่ยเพื่อที่จะให้ทั่วประเทศเนี่ย มี ศูนย์สาธิตเกษตรทฤษฎีใหม่ที่เป็นของเกษตรกรโดยเกษตรกรเพื่อเกษตรกรเองเนี่ยจะทำให้ได้ทุกตำบลทั่วประเทศและต่อไปจะแผ่ทั้งแผ่นดินเลย นี่คือ1โครงการ1ตำบล1กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่เราได้งบจากโครงการเงินกู้ครั้งนี้เนี่ยเป็นโครงการแรกที่ครม.อนุมัตินะครับ 9,800 ล้าน อยู่บนฐานศาสตร์
ว้าว
แล้วก็ ต่อไปก็เป็นตัวอย่างต้นแบบนะครับที่จะถ่ายทอดในระดับตำบลเลย ให้แผ่ออกไปให้ได้และกลุ่มนี้คือกลุ่มอะไรคือกลุ่มที่เป็นเกษตรพอเพียงที่อยู่ฐานล่างสุดและมากที่สุดอย่างที่ผมได้เรียนแล้วและเป็นกลุ่มที่มีปัญหาในชีวิตจากปัญหาหนี้สินความยากจนมากที่สุดมีแต่เรื่องของ ศาสตร์พระราชาเศรษฐกิจพอเพียงเท่านั้นในโมเดลของเกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ยที่จะทำให้เขาเนี่ยพ้นจากฐานะความยากจนได้ เมื่อเสาเข็มเหล่านี้ แข็งแรงขึ้นมาเนี่ย พวกที่เป็นเกษตรพาณิชย์เกษตรอุตสาหกรรมเกษตรส่งออกเนี่ยซึ่งเป็นเกษตรขนาดใหญ่เนี่ยเขาไปได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย ในส่วนนี้เราก็เกิดนะแล้วเราจะต้องทำให้เสร็จใน1ปี1ปี3เดือนนะครับ ภายในเดือนกันยายนของปีหน้า และใช้บริบททั่วประเทศเลย ก็ต้องออกแรงกัน อย่างเต็มที่นะครับ อีกโครงการหนึ่ง ก็ทุกหลักกิโลเมตร สุดท้าย คือเป้าหมายเนี่ย มันเริ่มต้นด้วยหลักกิโลเมตรแรกเท่านั้นนะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าเมื่อเรามีก้าวแรกแล้วเนี่ยเรามองไปไกลให้ถึงเป้าหมาย เพื่อ คนอื่น แล้วก็เพื่ออนาคตวันข้างหน้าเนี่ยผมคิดว่านั่นคือแรงบันดาลใจที่ดีที่สุดแล้วก้าวต่อไปครับและก้าวไปด้วยกัน ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ